สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง นี่พี่น้อง งานโอ้ยกำลังสิพอดีพอดีเลย โอ้ยพอข่อย พ่อสวัสดีครับ ไปใส่มานี่ แม่สวัสดีครับ
ครับไปชีดเบ็ด
หมานบ่ล่ะ
พ่อได้กินอยู่
พ่อได้ปนเอ้าไปซื้อเบ็ดขึ้นเลยยา
<laughs> เงาะออกไปหา
โอ้บักเงาะ ไปทายไปแล้วล่ะ
นี่เด้
โอ้
ผลงานแต่วันนี้
เหลียวแรงอยู่ตัวนี้ เหลียวแรงอยู่ตัวนี้ อื
แล้วอยู่แล้วอยู่
ม
ให้คนครูซื่อๆอยู่
มีไผเหมาตัวจีนให้ไปล่ะ
บอโตะเล่ากับบ่ทันมีโตะกินกับบ่ทันมา
โอ้ปลาอีกาตัวนี้นะ ปลากาตัวนี้นะ
จ้า
เอาขึ้นได้ของแสบแต่ปนมันบูบูได้นี่
แม่ไข่จ้ะ
เอาไปขายแม่สุภาพแล้วนั่น <laughs> เรามาก็อย่างไหนปนอีกาเนี่ย
หาจังได้
พอ มือสองมือนี่เป็นสีเงียบๆวะ <laughs> บอกมาดู เอฟ ซี ฝากมาถาม เป็นสีเป็นสีเงียบหูบ่เป็นสีเหงาบ่
เงียบอยู่ สบายหูหลาย
<laughs> ฮะ สบายหู
เออ
ตอนนี้มีคนเหมาให้ได้ไหม
มาอย่าง
โต๊ะจีน ตอนนี้กำลังเริ่มต้นให้ห้าร้อย
อีกสามพันบ่
เออผมบอกว่า พอ เอฟ ซี เพิ่นกับบริยากได้ล่ะเพิ่นบอกว่าถามว่าได้กะเอาให้พ่อแหลมเลย เดี๋ยวโปรดติดตามผมบอกผมบอกขอเวลาอีกสองวัน ผมว่า
ขอบคุณครับ
เออถ้าพอได้กะเอาเอาให้เล่าไปซื้อปลาทูป่นมาซะ <laughs> ตอนนี้อยู่กับผมนี่แหละห้าร้อยเดี๋ยวถ่ายอีกสามพันว่าจะตั้งไหนสิได้นั่งศาสตร์หรือสิได้นั่งโต๊ะจีนเฮา
อันเขาเขาไปพูดยังดอก ปากมีหลายผืนอยู่
ปืนละพันอันพ่อมันหมูกระทะสองชุด <laughs> พี่น้อง
หาเงินก่อน
<laughs> ยังพอ อันนั้นซื้อมาบ่เนี่ยนี่เนี่ย พี่น้องครับ
ฝากพยหัสไปซื้อ
พอพอแหลมว่าสบายหูพะนะ แม่นบ่แม่นคิดฮอดเขาอยู่บ่คิดฮอด ลูกหลานบ่มื้ออนก็มาแหละตัว
สบายหูอยู่แต่บ่สบายใจ
นี่คือวางสั้น
บ่มีผู้มาหยอก
<laughs> โอ้ย พ่อได้หยอกกันนะปูปูเนี่ยเนาะ
เคาะประตูคุณแล้ว
คอเลยติแม่
เคาะบ่เคาะเพียงนึงเพียงเดียวเด็กเคาะรั่วๆ
โอ้แต่คอแล้วลวดหูเล่นวะ
แม่น
ว่าเด็กหน่อยสองตัวเนี่ยนอน
แม่น
โอ
เพราะว่าเพราะว่าบ่มีไผอัน
้ย อืม
เฮ็ดจังซี่แหม
เอ
เทถิ่มเด้อพ่อใหญ่น้ำเน่าเด้นี่
อ เออ ผู้ใดจะมาเอสเนาะกับพี่เด็กหน่อยสองตัวคนนั่นแหละ
อืม
อืมเอาอีหล่าผู้ใดถ้าบางทีก็ฟ้ามาแล้วลูกเด้อไปเอาโทรศัพท์มาแล้วก็ฟ้ามา เออ
บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดธุระบ่ทันแล้ว
เออกับมือน่ะมานั่นพรุ่งนี้เออมาแล้วก็แบ่งปูน้ำแน่ <laughs> เออปูเบาหลายปูเอาปลายมันมาซะ <laughs> นอปูนี่มาพี่น้องโอ้ย
แต่อัน เล็กน้อยหมู่นี้
อืมบุญภาวาสนาเขาดีตัวพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นหักเพิ่นแพงหลายตัว
เล็กน้อยก็มันสิอันนี้
อืมกำลังขี้ดื้อตัวขี้ดื้อในแบบของเขา
มันถ่ายได้อยู่บ่นี่
มันสิเป็นหยังผมก็บ่ได้เบิ่งปลาผมบ่ได้ถ่ายปลาแหม
นี่
ผมหูคือหยังนี่
<laughs>
<laughs> ผมหูคือหยังนี่แม่ผมบ่ได้หันใส่ปลาแหมนั่นมันมีแนวอื่นเป็นตาเบิ่งกว่าแหมอืมอืมพี่น้องปลาผุนหลายคักเราก็อยู่ได้อยู่ดอกบ่ต้อง support อีหลาดอก
นี่ล่ะ
แม่นบ่หรือว่า support อยู่หรือบ่ต้อง support ดอก
support แหน่
อีหลาอยู่ได้อยู่ตัวมีปลาอยู่ไหม
เออ โอ้ยก็สิกินแต่ปลานี่บ่พอเอ้ย
<laughs> เอ้ยครับอ้ายครับบ่
เออ
support อีหลาแหน่มาก็ได้
อีหลากว่าสิได้แต่ละมันนี่
อืมนั่นล่ะอย่าไปคิดหาอดีตมันอดีตก็คืออดีตผ่านไปแล้ว
<laughs> อดีตคือขาตั๊กแตน
เอออันนี้มันปัจจุบันเนี่ย
อืม
เราถึงขั้นนี้แล้ว
ทำ อืม
เราถึงขั้นวิกฤตแล้ว
<laughs>
เออโอ้ยนี่
มื้อหนึ่งฟ้ามันสิแจ้งดอกนะ
เออมาแจ้งดอกแม่เลยเนี่ย
เออฟ้ามืดก็คงบ่โดนนั่นล่ะ
มันมันดนเลยนะ <laughs> มันคือ
<laughs>
มันดนมันดนเติบได้แม่ <laughs> นี่พี่น้องครับก็ได้หยอกได้ม่วนหัวนั่นแหละมาสิเมื่อแหละ
กาลเวลา
เห็นอีพอแล้วการเวลาเลยนะ
กาลเวลา อืมอันตัวนี้ของพ่อเจ้าเด้เนี่ย
เจ้าของเจ้าได้ปะเนี่ย
พี่เพีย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 
อันอันวางไหนมือได้คือบ่พาหลานไปสิทธิ์แหน่ปู่วางไปซิจะไถผ้าวางไหนขับพาได้ง่อยเข้าไปแหน่
หมอแล้วหูจักมองมันแล้วบัด
เอาละบาดนี้รีบๆอ่ะบอกนะรีบๆมาได้เด็กๆบอกเนาะ
ตะกี้ซิดแต่ทางนี้
เอาละบาดนี้
ซิดแต่ก้นคอ
เออ
มันมันมองซิดบ่หลาย
รีบๆมานะเด็กๆ
ไปทางพุ่นเนี่ยโอ้ยเรียกเอาเลย
แม่นบอกพอ
แม่น
โอ้ยนี่
มาเด้อพายไปซิดเบ็ด
<laughs>
ฟ้าวมา
ฝ่ามาเอาละข่อยว่ามันเบิ่งอยู่แล้วล่ะอีหล่าฝ่ามาแล้วปูสิพาไปซิดเบ็ดรีบๆมาได้แน่นอนนี่อีกานี่
จักสิ
มัน
จักสิตัวน้อยตัวใหญ่ซั่น
ก็ให้ได้นะถอดไปไหนแต่ปลาเข็งตัวเดียวนะเนี่ยโอ้ยปวดพวดดอก
ไปมื้อนั้นได้ปลาเค็งตัวเดียว
<laughs> ถ้านั่นเนี่ยผมว่ามันสิหาวอีดอกนิดหน่อยนะ
แต่อยากอายทายเด้เนาะ
เออบอกกะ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 รักอายอยู่แล้วจังไหนล่ะจนฟ้าวนี้เรา
โอ้ปวดหัวเว้ย
แล้วเฮ็ดเป็นจังไหน
ไปกินยา ฮะ
ผมก็ปวดเดี๋ยวมันห่อน
ไปกินยายาอยู่กระเป๋า
เราเฮ็ดได้เมื่อวานเฮ็ดหยังกันที่เขาให้นะ
แกงแล้วดิกินแล้ว มันคือ
เด็ดลงเด็ดลงลงลงเลี้ยวอยู่บ่
ลง
เอาอันอัน มันมันบ่ได้เป็นหยังหรอวะเฮ็ดนั่นเขาท่าอยู่หรอวะ
เอา มื้อคืนมื้อคืนบ่กล้ากินหลายเพราะว่ายามมื้อคืน
เออเป็นหยังมาเนี่ย
บ่เป็นหยัง
อย่า
มื้อยามมื้อเช้าเลยมานำเลย
เอาเป็นหยังอย่าเฮ็ดเบื่อดิ บ่ดอกเอาคนเฮ็ดนั่นก็จี้บ่ได้ติ
ฮะ
ป่นบ่ได้ติเฮ็ดอันอันอีกอันนึงนะ
มัน
หรือว่าแกงรวมกันเทื่อเดียวโลดบ่
แกงร่วมกันเลยไปกินยาไปกินยา
จบ เออพ่อบ่นั่นก็ปวดหัวก็ไปกินยาตัว
กินยาแล้วนอน
เออพักผ่อนก่อน
โอ้
ไปไป
เอาฝากมาเด้อเด็กเดี๋ยวปูสิพาไปซิดเบ็ดแค่นั้นล่ะ อืมนี่พี่น้องโอ้ เขาทาได้ล่ะขั้นเบ็ดเพิ่น
เก่งเลย ถ้าเด็กก็งามเนี่ย
คักแล้ว เฮ็ดเองเลยเนาะ นี่ครับพี่น้องเอ้าพ่อได้ทายได้ยอดเด้อพ่อแหลมเฮานี่พี่น้องเลยตอนนี้กับศิลปินวงหนึ่งกับตอนนี้ก็มารับบทแล้วครับ ตอนนี้แจกบทแล้วเห็นนางองค์นางเอกมากันเต็มแล้ว ก็เพิ่นก็สิเริ่มซ้อมกันแล้วบัดนี้
ล้างไปมือนั่น
กินยาพอ กินยาพักผ่อนตัวบัดนี้ เดี๋ยวจะได้กับปัวปัวยังมาแรงนี่นะผมว่ามื้ออื่นนี่แหละ แต่สดๆมาคอห้องเลยถ้าเบิ่งหน่อยแม่ก็ใส่สินใส่หยังดีๆนะแม่เด้อ
โอ้ย คิดอยากมาก็มาเนาะ
<laughs> เด็กหน่อย <laughs> ถ้าแต่ใครดอกเขาเจ้าสิหูอีดอกว่าเด็กหน่อยสนิมามันบ่คือไผดอก
บ่
เขาสิเคาะเป็นห้องมาหรือว่าเคาะมาหลดบ่
อัน ย่าเพิ่นก็บ่เคยมีเด็กน้อยมาลึงจังซี่เนาะ
เออ
แต่งโตวจังไดก็เคยแต่งจังซั่นเนาะ
<laughs> โอ้ย <laughs> ก็สิพ่อดอกพี่น้องแล้วบางมื้อก็โอ้ยบ่อยากเว้าบ่อยากพากเออ ตามนั่นแหละสิบแปดบวกเด้อพี่น้อง อืมญาญาหนุ่ยก็บ่ค่อยเห็นมีหลานมากวนนะนี่อ้าวบัดนี้ก็พ่อได้ม่วนได้ซื่นพ่อได้ทายได้เคยจักหน่อยดอก
เออ
เป็นชีวิตชีวา
ร้าน ร้านคิดสิมาก็มาโลดเนาะ
เออก็ธรรมดา อืม บ่แม่นสิได้ติดรูปบ่ห้ามเด็กสองคนนี้มาเคาะบ่
ฮะ
<laughs> ว่าก็อย่าว่าเถอะ
บ่
อืม
สิได้ซื้อลูกหวีดให้มันนะคนละอัน
โอ้ยเป่ามาโอ้ยัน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 ใส่พิษติ ผู้นึงใส่อันนั้นผู้นึงใส่สินติเอาอย่าว่าเถอะแม่ยังเว้นยังสอบกับสิปวดโพดดอก อ้าวบอกร้านนะฝากมาแล้ว
ฮะ ฝ้าวมาเด้อนางไม้นางเหมียว
เออปูอัน
ปู่สิพาไปตกเบ็ด
ได้พ่อว่างแล้วมันว่า
พ่อมองแล้ว
เอาละ
ปู่เจ้าว่าเด็กน้อยนั่นมาแถวว่าซั่น
เออ นานมันบอกหายได้เพิ่นว่าน้ำตาว่าน้ำข้านทีแรกมันกินหอยดอก
<laughs>
เอ้ยแต่พ่อเล่าจากค่ายจะเคยดอกครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สนี่วันที่สามสิบเด้อพี่น้องเด้อไผสิเมาพอแล้วกับเมาขาดอีกขาดอยู่สามพัน <laughs> ให้เขาขึ้นว่า เอาเมาให้ปู่แหลมหน่อยโต๊ะนึงมาซะโอ้ยน้องแม่หน่วยเฮาสิแต่งชุดยังงามมานั่งกินได้เนาะ
เออ
คักๆนั่นแหละ
อันนี้
เอา
อันนี้ก็สิได้แต่ปูสาดไปนั่งแนมเบิ่งเพิ่นกินแล้วเพราะว่าบ่มีโต๊ะคือเพิ่น
เอ อ <laughs> มันเฮาแต่ซ้ำนี่เนี่ย ถ้าเป็นตะกอนไว้คุณนายหนุ่ยนะพี่น้องนี่ ว่าจ่าซิจริงอยากได้ยังอยากกินยังนี่ไว้
เออ
คุณผู้นี่หายเอารถ
เอาล่ะ
เอา เอาวันที่สามสิบนะพี่น้องเขากลุ่มเด้อ ครับค่ะเขาบ่มีกะเขากลุ่มมาก็ได้ร้อยสามสิบแปดเบิ้งเอาก็ได้ดอกที่สามพุ่น เพื่อเผื่อสอดแจ้ง
นอนเบิ่งอยู่บ้าน
เนาะ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สนิทเด็กหน่อยฝากมาบ๊ายบายสวัสดีครับ